วิธีสร้าง Memecoin ใน 27 วินาที สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผม เจอกันเหมือนทุกวันฮะ8โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจากแอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะที่เข้ามาติดตามกันนะฮะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของ cryptocurrency นะ เทคโนโลยีต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของ AI นะ ก็มีมาอัปเดตทุกวันแบบนี้เลยนะครับผมยังไงก็ใครที่เข้ามาแล้วนะฮะยังไงก็กดไลค์กดแชร์ส่งต่อเพื่อนๆด้วยนะฮะแล้วก็รวมถึงสามารถที่จะติดตามช่องนี้อย่างเป็นทางการได้ฮะแค่คุณกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับก็วันนี้นะฮะก็มี ข่าวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ Memecoin มาฝากกันนะเพราะว่าตอนนี้ Memecoin ค่อนข้างมีกระแสที่มัน แรงพอสมควรครับในบางเหรียญนะฮะแต่คุณรู้หรือเปล่าครับว่ามันมีความเสี่ยงขนาดไหนนะฮะวิธีสร้าง Memecoin ในเวลาเพียง 27 วินาทีนะครับ ก็มีวิดีโอนะที่กำลังได้รับความสนใจนะบน Twitter ฮะได้แสดงให้เห็นว่าวิธีการสร้างเหรียญมีมนั้นเนี่ยง่ายแค่ไหนนะครับและสิ่งนี้ก็ทำให้เกิดความกังวลว่า rug pull เนี่ยอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นมากขึ้นนะฮะ ก็วิดีโอนี้ถูกเผยแพร่โดยWhite Lights นะฮะผู้พัฒนาสตูดิโอManifold นะโดยได้แสดงวิธีการสร้างเหรียญ Memecoin ในเวลาเพียง 27 วินาทีนะฮะผ่านมาใช้Open Zeppelin Contracts Wizard นะครับ เขาระบุว่าวิดีโอนี้เนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อการศึกษาเท่านั้นนะฮะแล้วก็เหรียญ Easy Money ที่สร้างขึ้นนั้นเนี่ยอยู่บนเครือข่ายทดสอบเท่านั้น วิดีโอดังกล่าวครับมีผู้เข้าชมมากกว่า 1.5 ล้านครั้งฮะแล้วก็ bookmark เกือบ 10,000 ครั้งณเวลาปัจจุบันฮะแล้วก็ผู้คนเนี่ยในโลกคริปโตนะ เชื่อว่าสิ่งนี้ทำให้เกิด Memecoin มากขึ้นนะและมันก็จะจบลงด้วยการ rug pull นั่นเองนะครับ rug pull ก็คือหายไปเลยเจ๊งไปเลยอย่างนี้นะฮะคือโกงนั่นเองนะครับ การ rug pull นะเกิดขึ้นบ่อยครั้งในเหรียญมีมนะซึ่งผู้ไม่หวังดีที่ทำการสร้างเหรียญมีมจำนวนมากออกมาเพื่อขโมยเงินนักลงทุนนะครับแล้วก็การสร้างเหรียญ Memecoin เนี่ยโดยใช้เวลาเพียงไม่ถึง1นาทีเนี่ยทำให้ผู้ไม่หวังดีสามารถหาโอกาสขโมยเงินจากนักลงทุนได้มากขึ้นนะครับ แม้ว่าจะไม่มีวิดีโอนี้ถูกปล่อยออกมาแต่อัตราการสร้าง Memecoin ก็เพิ่มสูงขึ้นอยู่แล้วนะแล้วก็ข้อมูลจาก Coin Market Cap นะพบว่ามีเหรียญมีม มากกว่า 500 เหรียญนะที่มีผู้ถือมากกว่า 1,000 คนนะครับ การเพิ่มขึ้นของราคาเหรียญเปเป้นะน่าจะเรียกไม่ผิดเนาะแล้วก็เหรียญอื่นๆเนี่ยทำให้หลายคนเชื่อว่า Memecoin season กลับมาแล้วนะฮะทำให้ช่วงนี้นักเทรดเนี่ยคาดหวังว่าเหรียญเหล่านี้จะพุ่งอย่างรุนแรงนะครับ ก่อนหน้านี้ฮะในเดือนเมษายนฮะนายเลดมัคคายแมนคายนะขออภัยฮะเลดแมนคายนะฮะศิลปินดิจิทัลได้ใช้ ChatGPT ในการสร้างเหรียญมีมที่ชื่อว่า Turbo ฮะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย Market Cap ได้พุ่งทะลุ 100 ล้านดอลลาร์ไปแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันนะสำนักข่าว Who Blockchain นะก็ได้รายงานว่า มีผู้ไม่หวังดีพยายามหาเงินจากการสร้างเหรียญที่มีชื่อเดียวกันกับ เปเป้เทอร์โบแล้วก็อื่นๆนะฮะแล้วก็นำมาซื้อขายบน Arbitrum นะฮะโดยทาง Who Blockchain บอกว่า พวกเขาเนี่ยผลักดันให้เหรียญเหล่านี้เนี่ยที่มีชื่อเดียวกันให้อยู่ในหน้าแรกๆของแพลตฟอร์มครับเช่น Dex Screener แล้วก็ Dex2 นะครับและดึงดูดให้ผู้ใช้เนี่ยซื้อสินทรัพย์แล้วก็ทำการเทขายเมื่อราคาสูงขึ้นถึงระดับเพื่อทำกำไรนะฮะ ก็ด้วยเหตุนี้ทำให้นักลงทุนในตลาดคริปโตหลายคนออกมาเตือนแล้วก็แนะนำให้ศึกษาข้อมูลของเหรียญก่อนตัดสินใจลงทุนนะฮะนอกจากนี้นะ CZ นะ CEO ของ Binance นะฮะก็เตือนว่าการลงทุนในเหรียญ Memecoin เนี่ยมีความเสี่ยงสูงนะฮะจริงๆแล้วต้องบอกว่า ทุกเหรียญมีความเสี่ยงหมดแต่ Memecoin มันเสี่ยงค่อนข้างสูงกว่ามากมากๆเลยนะครับเพราะว่า บางทีมันไม่รู้ที่มาที่ไปมันไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรมา support แต่มันเป็นการปั่นราคาฮะเหมือนเอาของถูกมาขายมีคนปั่นราคาให้สูงขึ้นมีคนอยากจะถูกหวยบ้างก็เลยมาซื้อสุดท้ายก็โดนโกงเงินนะฮะ เอาจริงๆถอยเขาไม่ต้องโกงถึงขั้นมีเงินเข้ามาเป็นหลัก10ล้าน100ล้าน ในระดับหนึ่งเขาสามารถที่จะทำ rug pull ทิ้งเหรียญนั้นแล้วเอากำไรไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้อีกนะฮะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้ใครที่จะลงทุนในเหรียญมีมต่างๆมีสตินิดนึงนะฮะอย่า ไว้ใจอะไรจนเกินไปนะเพราะว่ามันมีตัวอย่างให้ดูมาหลายปีแล้วนะฮะนะอย่าเพิ่งมาแบบคิดว่าจะขุดทองได้ง่ายๆนะฮะในตลาดนี้นะครับยังไงก็ฝากเอาไว้หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเตือนภัยคุณด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถ support ช่องนี้เป็นทางการนะฮะ โดยการกดปุ่มจอยเมื่อมีปุ่มจอยให้กดได้เลยนะครับผมก็เป็น member นะเปย์รายเดือนแต่ช่างมันนะฮะถ้าเกิดว่าไม่สะดวกโอนมาเป็นครั้งคราวก็ได้นะโอนมาเป็น USDT BUSD ก็ได้ครับเลื่อนไปใต้คลิปนี้ Copy Wallet Address ที่ให้ไว้แล้วโอนได้เลยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ